แทน อาร์ต มาทำไม จะมาซ้ำเติมเราเหรอ สะใจใช่ไหม ที่เห็นเราเป็นแบบเนี้ย
คิดได้ไงเนี่ย เราแค่เลิกกันนะนาว ไม่ได้เป็นศัตรูกันซะหน่อย เราแค่เป็นห่วงน่ะ
เรามาไกลขนาดนี้แล้ว ถอยไม่ได้ละ
ก็ไปให้สุดทางเลย เดี๋ยวเราช่วย
เราอาจจะโอเคเหรอ
โอเค เจ็บที่สุดแม่งผ่านไปแล้ว
แต่ตอนเนี้ย เราไม่รู้เลยว่าต้องเอาไงต่อ มืดไปหมดเลย
ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องรีบคิด ค่อยๆใช้เวลา เราว่าคนอย่างมันน่ะ ไปไหนไม่ได้ไกลหรอก
เวลา สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันซื้อนาฬิกาจากคุณไป แต่ว่าตอนเนี้ยมันหายไปคิดว่าน่าจะถูกขโมย แต่ว่าฉันยังเก็บกล่องแล้วก็เลข serial ไว้อยู่นะคะ ยังไงช่วย flag ไว้ในระบบให้หน่อย ถ้าเกิดว่ามีคนเอาไปขายเนี่ย รบกวนติดต่อกลับเบอร์นี้นะคะ